เออ
วันนี้ไม่ได้ เอาแน่ๆเข้ามาวันใหม่ก็จะได้วาง
เอาแน่ๆนะ ไม่งวดนี้เราต้องเอาคุยก่อนงวดนี้เราต้องซ้อมไม่ใช่ซ้อมแค่นี้ซ้อมแค่นี้สู้เขาไม่ได้นะเงินรางวัลเยอะนะต้องเอาเต็มเต็มที่เลยนะ
รู้อยู่แล้วฮะ
มันเอาสักเจ็ดวันหายไปเลยอยากจะไปทำอะไรก็
ไปทำอะไรก็ได้เจ็ดวันสิบวันอะไรเงี้ย เอาแน่ๆเขาเขาจะได้บริหารถูก
ปลดล็อกแล้วครับปลดล็อกแล้ว
ผู้หญิงไม่เป็นไรครับมึงรอกูเยอะแยะกูยังมีเมียสวยเลยแม่มึงรอกูเยอะแยะมึงไม่ห่วงเลยผู้หญิง
ผู้ใหญ่มาให้กำลังใจ
เอาเข้าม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 า
นี่ครับนี่ครับ
ตั้งใจดิ
ขอบคุณป๋าชุดเลย
ก็จะไป
นี่ครับเพชรวันชัยนี่ครับผมป๋าเข้ามาขอบคุณป๋าทั้งเสียโชติทั้งทั้งรองมานิดนะฮะแล้วก็ผู้ใหญ่พระโรจน์นะครับผมไอ้ยกำนัน
ครับ
สารวัตรมานิดสารวัตรมานิด
กำนัน กำนันกำนันแล้วกำนันแล้วตอนนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อยู่
อ่ะป๋าแย่มองกล้องนี่ครับอ่ะ
เอาละครับ
พี่โชดพี่โชด
มือมือบังมือบัง
โอเคครับช่วงนี้อาจจะนะไฟหน้าซูเปอร์ไฟท์คนถึงเล็กนะครับผม
ไปน่าจะไปต่อยคุณศึกเล็ก
อ่า
วัน
แชมป์
ไฟหน้า
วันที่ยี่สิบเอ็ดนะยี่สิบเอ็ด
อ่ะ ซูเปอร์ไฟท์นะ
ใช่ครับ
พร้อมถึงตอนนี้
พร้อมครับพร้อม
พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะโอเค
ซ้อมดีกว่านี้ครับซ้อมดีกว่านี้
เคยเจอกันยัง
ไม่เคยครับผม
ยังไม่เคย เอางี้ดีกว่าเมื่อวานเห็นคุณเล็กชกไหม
เอามา เอามาถ่ายรูปยังไม่เห็นเลย
เป็นไงบ้าง
ดูครับ
วันนี้เขาก็ดูเรานะ
ก็เขาก็มีจุดบกพร่อง ผมเขาก็เห็นจุดบกพร่องของผม
อ่ะมี เออวันนี้เขาดูเราทั้งทั้งวันเลยวันนี้เราเมื่อวานนี้เราก็ดูเขา
อ่า เดี๋ยวต่างคนก็ต่างแก้กันครับ
อ่าแก้กัน
รอดู
มีจุดไหนที่ต้องที่ต้องเสริมไหม
ใจดีใจดีวันนี้
ก็ก็เรื่องแรงอย่างเดียว
ป๋าป๋าบอกว่าไงเมื่อกี้เอาป๋าได้รับไง
พักพักแค่อาทิตย์เดียวก็ซ้อมเลย
อาทิตย์เดียวซ้อมต่อเลย
ห้าวัน
เออ
อืม
เรื่องผู้หญิงไว้ก่อนนะ
เอ้ยทิ้งเลย
ครับอาทิตย์เดียว
นี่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 ซอบอกว่าให้เลย
แล้วมาซ้อมที่นี่เป็นไงบ้าง
อ่า
ก็โอเคครับผมก็เทรนเนอร์เขาก็ดูแล
รับยี่สิบเจ็ดเป็นนะอ่าถึงตอนนี้ฝากมีอะไรบอกกับขุนศึกเล็กไหมไหนๆก็ต้องเจอกันแล้ว นัดซุปเปอร์ไฟท์เนี่ยเอา
ก็ขอบก็ฝากน้องขุนศึกเล็กครับ
เออ
ก็เราเจอกันครับ เดือนหน้าเต็มที่
เอาละครับสั้นๆได้ใจความโอเคครับ